โอ้ย
นี่ตกใจ
ตกใจ โอ้ สูงจริงๆครับ แม่ตาเหลือก
คลิปนี้นะครับเป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่สิงคโปร์นะครับที่เราจะพาทุกคนไปที่ SEA Aquarium วันนี้ภารกิจของเราก็คือการไปตามหาฉลามหัวค้อนตัวเป็นๆ
กรี๊ดกรี๊ด
หน้าตาก็ดูมีความสุข
ยิ้มอยู่หรือเปล่า
ที่ SEA Aquarium ก็มีตู้ปลาขนาดใหญ่นะครับมีปลาทะเลพันธุ์ต่างๆ
โอ้
ถึงจินกับเรนนี่จะเคยไปอควาเรียมมาหลายที่แล้วแต่ทุกครั้งที่มาก็มีความตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งนะครับ
So much big fish.
อันนี้ก็เป็นฉลามแบบหนึ่งลูก จินกำลังทำสารคดีอยู่ ใช่ไหมลูกทำสารคดีอยู่ใช่ไหม
โอเคโอเค
ตลอดเวลาที่จินอยู่ในอควาเรียมก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่ตลอด
โอ้ย หน้าตา
เรนนี่ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
และที่เรนนี่กลัวนะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าเรนนี่ไม่เคยเห็นปากปลากระเบนมาก่อนนะครับ
กลัวไหมไม่ยอมเดิน
เกาะมือแน่นเลย
หน้าขมวดหน้าขมวดโอ้หน้าเครียดหน้าเครียด
ครั้งสุดท้ายที่เรนนี่ไปอควาเรียมก็คือประมาณ3ปีกว่าที่แล้วที่ญี่ปุ่น
ปลาน้ำจืด ตู้จะมีเลนนูนให้เราส่องเข้าไปโอ้แม่ขยายปลาโอ้ฮะ
ใช่นี่
ใช่นี่น่ารักอ่ะ
ระหว่างที่เราจะถ่ายภาพหมู่เก็บเป็นที่ระลึกอยู่ๆเรนนี่ก็ไม่กล้าเดินเข้ามาครับ
โอ้พี่ตุ๊ก
เพราะเรนนี่กลัวปลาไหลครับ และนี่คือภาพที่ได้ และหน้าของเรนนี่
เรนนี่เขาไม่อยากถ่ายเพราะว่าเขาเห็นปลาไหลตัวนี้
เฮ้ย น่ากลัวเนาะ
มันน่ากลัวเรนนี่เขาไม่ชอบปลาไหล
หน้าตาดูหวาดระแวง
เด็กๆก็อย่างนี้แหละจินเจอแล้วนี่ไงฉลามหัวค้อนไง
เดินอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเราก็เจอกับฉลามหัวค้อน คนที่เจอก็เป็นจิน
น่ากลัวไหม นี่หัวค้อนจิน
ใช่ไง
Mission complete ป่ะ
จบแล้ว เจอแล้วในสุดจินก็เจอแล้วเป็นไงคะชอบไหมคะ ชอบอะไรที่สุดคะ
อันเล็ก
ชอบปลาอันเล็กเขาบอก
ปลาฉลาม
คนหนึ่งชอบนีโม่คนหนึ่งชอบฉลามจริงๆตรงนี้เขามีอีกโซนหนึ่งสามารถใส่ชุดว่ายน้ำไปเล่นกับปลาโลมาได้ให้ไปจับ dolphin เอาไหม จับ dolphin ไหม แล้วไม่น่าจะคุ้มหมายถึงไปแล้วไม่ได้
กลัว
จับกลัวเราก็เลยไปที่อื่นต่อ
หลังจากที่ภารกิจของการตามหาฉลามหัวค้อนเสร็จสิ้นลงนะครับเราก็เดินดูสัตว์ต่างๆต่อ แล้วก็ไปซื้อของฝากของ SEA Aquarium
เอาไหมเนี่ย
อุ้ยตัวปลากระเบนเอาปะ
เอาไหม
ไอ้อะ พ่อ
เอา dolphin นี้ไหมเอาไหม dolphin นี้ดูเช็คหน้าก่อนเป็นไงเอาไหม dolphin เนี้ย เอาเปล่าเอา
สิ่งที่เด็กๆเลือกซื้อก็ตุ๊กตาคนละ2ตัว แล้วก็พวงกุญแจคนละ2พวง
เมื่อวานเราก็ใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดที่ไปเป็น
คือบางที่มันมีส่วนลดไง
ใช่ใช่มีส่วนลดบางที่ก็ 10% อะไรอย่างเงี้ยที่ร่วมรายการก็ต้องเช็คดีๆ
ค่ะ
ไปร้านอาหาร Ocean Restaurant ที่เราจะพาไปกินปิดพอดีปิดทุกวันจันทร์อดแต่เราจะพาไปกินตรงนี้
มื้อกลางวันเราก็มากินอาหารจีนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ร้านนี้เนี่ยจุดเด่นเขาเหมือนจะอยู่ที่หอยนะฮะ
อย่างแรกมา
มาแล้ว มีใหญ่มีจานใหญ่จาน large ตอนนี้เราต้องเติมพลังก่อน
อาหารจีนที่สิงคโปร์นี่รสชาติไม่ธรรมดานะครับ ต้องลองมากินครับผมว่าอร่อยมากครับ
จิ้มที่นี่รสชาติดี ซัมเบา
มั้งที่พี่เบียร์บอก
ซัมเบาใช่เปล่าไม่รู้เนี่ย
เป็นเมนูเห็ดทอดกับปลาหมึกแล้วก็หอยนะครับ
อร่อยไม่อร่อยพ่อไม่สั่ง
แต่จินเหมือนจะไม่ชอบเท่าไหร่
เป็นไง ชอบอ่ะ
<laughs>
เอออร่อยลูก
เป็นไงคะ
เค็ม
เอา
ไม่เคยได้ยินเหรอเค็มแต่ดีอ่ะ สั่งซุปเนี่ยมากินตอนอิ่มแล้วหม้อเบลอเลย2 ปีไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าบอกตรง
เวอร์ปะ
นี่มันจะมีเกี๊ยวลูกเล็กๆเกี๊ยวเล็ก
เส้นหมี่
หืมคะ
เค็มหน่อยๆเปรี้ยวนิดนึง โฟกัสอันนี้ก่อนลูก สดชื่น
เอ้า <laughs> โอ้โห
เนี่ยร้านนี้กับพ่อทำซุปเนี่ยใครทำอร่อยกว่าบอกกล้องไปเลยบอกตามความจริงไม่ต้องเอาใจกันนะไม่ต้อง
ของพ่อคืออะไร
ที่ใส่มักกะโรนีให้กินไงบอกไป
จะไม่ได้
พ่อทำใหม่ละ
จำรสชาตินี้ไว้นะเดี๋ยวพ่อจะไปทำเทียบ
รู้เหรอว่ามันเปรี้ยวเพราะอะไร
เกากี้
ไม่ใช่
เขาบอกว่ามันเปรี้ยวเพราะเกากี้ ตุ๊กลิ้นไม่ดีตุ๊กแยกไม่ออกไง
รสชาติ ก็ดีจมูกก็ดี
หูตุ๊กก็เริ่มตึง
เราแหย่กันเล่นๆนะครับ ไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆ
ดูหน้าลูกๆ
จากร้านอาหารปูเตียนเราก็นั่งกระเช้าต่อ
หลังจากอาหารกลางวันนะครับ เราก็แวะเดินเล่นกันหน่อย แล้วเราก็มาต่อกันที่ Cable Car Sky นะครับ เป็นกระเช้าที่เราจะนั่งนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะไปกินอาหารเย็น
กลัวกลัวเหรอไม่อยากให้มันรัดเลยนี่
ฮะ อะไรนะครับ มันไม่รัดหรอกเราต้องนั่งด้วยกัน
มันไม่รัดไม่รัด
ดูพ่อนะพ่อไม่กลัวเลย
ไม่กลัวแต่ว่าเหี่ยวนะฮะ
<laughs> พ่อบิวว่า
มันไม่ได้เก็บเสียงเขาหันมามองกันใหญ่เลย
อ๋อเหรอเหรอ จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยจับมือกันเร็วจับมือกัน
โอ้
อะไร
จิน
จีจะบิวแม่กลัว
ว้า
เราจะนั่ง Cable Car Sky นะครับ ไปทั้งหมดประมาณ 3 สถานีนะครับ แล้ววิวก็สวยมาก ทุกคนชอบนะครับ น่าจะมีแม่คนเดียวที่กลัวมากๆ
จินชอบไหม ชอบนะ
โอ้อยู่ที่สูงขึ้นอีก step หนึ่งแล้ว
จิน
โอ้ สูงจริงๆครับ โอ้ยไม่สูงว่ะตุ๊กแนะนำให้การมองข้างบน มองข้างบน มองตรงรางดูแม่ดิดูแม่วิว
สวยนะ
สวยสวยสวยวิวสวย ผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับวิวที่ขึ้นมาตรงกระเช้าสวยมาก
สวยเราอย่างกลัว
นั่นโรงแรมที่เราอยู่นะ อยู่ตรงนู้นอยู่ใกล้ๆกับ Hard Rock เฮ้ยเริ่มชินแล้ว พอเราเริ่มชินกับความสูงในระดับนี้ทุกอย่างก็จะดู flow แล้วก็จะแบบรู้สึกเย็นสบายชิลๆนะ
ชิลๆแล้ว แม่ดูไม่ชิลนี่นะคะจับมือแน่นเลยค่ะ This is so cool.
โอเค ถ้าทุกคนเขาขึ้นมาแล้วเขากลัวหนูอยากบอกอะไรเขา
It will never let us fall.
นกหวีดเหรอเป็นนกหวีดเหรอ วันนี้ไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรเลย ลงแล้วนะครับ ลงแล้วสถานีนี้มั้งที่เราจะลงถูกไหม
เฮ้ยลงแล้วว่า
แม่ตาเหลือก แม่ตาเหลือก
และนี่คือภาพที่ดีที่สุดของพวกเราในการนั่ง Cable Car Sky
ข้ามลูกข้ามข้ามข้าม
แชะภาพ
เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้เรากินที่ร้านอาหารชื่อ
นี่เลย
แน่
มื้อนี้ไม่ใช่อาหารจีนครับ เป็นอาหารฝรั่ง สปาเกตตี้กุ้ง onion soup
ใจเย็นคนเนี้ยใจเย็นเย็น
สุด
สเต็กเนื้อ
<laughs>
โอ้
อุ้ย
ดูความจุยซี่จุยซี่
โอ้ยน่ากินมาก
ต้องชิมเนื้อ
ยังไง
ดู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 ขาลงขาลง
แล้วคนนี้เป็นอะไร คอนทราสต์มากอารมณ์
อุ้ยดีมากๆอ่ะ
เปรี้ยวเหรอขม เราโมดอง
โอ้มันยังไม่เย็น
จริง
ก็จะหมุนแล้วนะ
Flavored creamy and chocolatey and dark chocolatey.
ของหวานมันอร่อย
Sweet and soft.
ถุงเท้าเหรอ
อิว
จากอาหารเย็นเราก็ไปต่อด้วยการดูโชว์ Wing of Time เป็นโชว์ที่ถูกเซตไว้ที่หาดเป็นแสงสีเสียง
โอเค
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มทุกที่นั่งครับ
อ้าว
ผมว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นกันกับการที่ไปดูโชว์จริงๆ มันต่างกันมากนะฮะ ที่ถ่ายมาก็สวยนะฮะ แต่ที่ดูจริงเนี่ยมันคนละ feel อะครับ มันเหมือนว่าตัวแอนิเมชันเนี่ยจะพุ่งผ่านละอองน้ำออกมาหาเราเลย บางทีมันอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยสำหรับเรนนี่
The edge of time. I am home, my friends. Thank you for the company.
This is so beautiful.
เป็นโชว์ที่ไม่ผิดหวังครับ เป็นแสงสีเสียงที่ตระการตา โชว์ประมาณ 30 นาที มีทั้งน้ำนะครับ แอนิเมชัน พลุปิดท้าย ทริปสิงคโปร์ทริปนี้นะครับ เป็นทริปที่พวกเราแล้วก็ครอบครัว happy มาก มีความประทับใจ มี moment ต่างๆ เก็บไว้ และเราก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่มาที่นี่ก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับเรา อย่างที่บอกนะครับ เดินทางไม่ยากครับ เหมือนที่ในคลิปแรกนะครับ ได้บอกไว้แล้ว แล้วก็อยากจะพูดทิ้งท้ายนะครับ ว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับ พิเศษมากขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้บัตร Mastercard เพราะว่ามีโปรโมชั่นและก็ส่วนลดต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งส่วนลด 15% ของการบินไทยในการซื้อตั๋วโดยสาร แล้วก็ส่วนลดที่พักและร้านค้าต่างๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมที่ลิงก์ในแคปชั่นนี้นะครับ
สนุก
สวัสดีครับ